สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ Sulfur Sucker นะฮะกับการ
เหี้ยจริงเหรอ
ขี่ช้างตามตั๊กแตนนะฮะ
ป้องไม่ใช่แล้ว
นะฮะวันนี้ก็เราอยู่กับคุณก้อนนะครับตอนนี้คุณก้อนกำลังดูสกายเราอยู่นะฮะเราก็ต้องเล่นให้ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้เราทำ
ลงเขาเลยลงเขาเลยลงเขาสิ
ลงเขาเหรอ ลงไปเลยเพื่อน
<laughs> ไอ้เหี้ยช้างวัวคือช้างช้างมันถึงที่หมายเลย
อ้าว อ้าวช้างตาย
เอ้าไอ้เหี้ยช้างตายเลย
โอ้โถ
ไอ้สัส
เราเจอไลโนสองตัวเดินมานะมันทำเราเจ็บช้ำน้ำใจโดยการมันฆ่าเรามัน
ไอ้ Far Cry สี่มีแต่คนเขาอยากดูมึงก็ไม่ cast ไง
ก็เขา cast จบแล้วเขาจะกูจะ cast ทับเขาทำไมถ้าใครอยากให้ cast ก็เม้นไว้ข้างล่าง
แคสนี่กูยัง cast ทับเขาเลยเนี่ย
ถ้าใครอยากให้ cast ก็เม้นไว้ข้างล่างแล้วกันเราจะเป็นยิงตูดแรดกันนะฮะจะเป็นไง
ไอ้ทุเรศไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแรดมองหน้ากูแล้วเดี๋ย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 วก่อนโอ้โห โอ้โหโอ้ตายเลย
จังหวะนี้ฮะ
เราเออขอขอ quest นะครับคุณดากอนครับคุณดากอนจะเป็นคนให้ quest เราให้ทำอะไรครับ
ยิงตูดยิงตูดทั้ง
ยิงตูดช้างอ่ะขอบอกก่อนเลยนะว่าคลิปนี้อย่าเอาไปทำตามนะในโลกจริงไม่เอานะอย่ายิงนะอ่ะดูสองสาม
อะไรวะ
ไม่เป็นไรเลย
โอ้ไอ้เหี้ยช้างตูดถึกว่ะไอ้สัส
เดี๋ยวเอาใหม่ ตายแล้วครับ
ช้างตูดเหล็กครับคุณผู้ชม
ยิงช้างทำไมเราช้างเป็นสัตว์กู้บ้านกู้เมืองเรานะ
มึงมึงมึงอยากทำอะไรก็ทำแล้วกันในเรื่องเกมนี้เป็นไงวะ
เออเราจะเอากระดูกแม่
อธิบายคุณคุณผู้ชม
คือในเรื่องเกมนี้นะฮะเราก็ได้รับบทเป็นอาเจเกลเลยนะฮะหรืออาเจเกลนั่นเองนะครับ
คนคนเวียดนามอะครับ
เรา เราชื่ออาเจเกลครับแต่ว่าคนที่นี่เราเรียกเขาว่าอาเจกาเล่ครับ ไม่รู้ทำไม
เราเป็นคนประเทศอะไรวะเราเรามาจากไหนมาทำอะไร
น่าจะอเมริกานะครับก็เราก็มาทำอะไรใช่ไหมฮะเราก็เออตามภารกิจเราแรกของเราเนี่ยก็คือว่าเราจะเอากระดูกแม่มาไว้ที่ที่แม่บ้านเกิดของแม่เราครับ
โอ้โหแม่มึงเกิดเวียดนามเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันประเทศอะไรเฮ้ยผู้เทือกเขาหิมาลัยอยู่ประเทศอะไรวะ
อินเดียหรือเปล่าวะ
ก็นี่เทือกเขาหิมาลัยอยู่นี่เวียดนามพี่มึงอะ
เอ้าเฮียอินเดีย
หิมาลัยอยู่นี่
อินเดียหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอ๋อทิเบต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหาก่อนเรียบร้อย
ทิเบตทิเบตแถวแถวแถวทิเบตอะเพราะเออฮิมาลัยอยู่ตรงทิเบตใช่ปะวะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่ห้าสิบห้าสิบผมไม่ค่อยรู้เรื่องภูมิภูมิภูมิศาสตร์อะไร
ครับผม เราก็ไม่รู้ว่าเราเจอแล้วครับเราเจอโจทย์แล้วครับคุณดากอนครับกูเจอโจทย์แล้ว
อืม
เอาละมึง ทำอะไรตะกี้ทำอะไรกูไว้ ยิงตูดแม่งเลยเอ้าเฮ้ย เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยสามลูกแล้วนะเฮ้ย
เออเขาบอกว่าเขาเขาบอกว่าแรดเนี่ยนะเป็นสัตว์ที่
ระเบิดเน้น
หนังหนามากนะครับ
หนาไปไหม
โดยเฉพาะตรงตูดนี่จะหนาพิเศษนะครับ
กู ขอลองอีกรอบหนึ่ง
ไปยังตายไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสี่รอบตายแต่ว่า ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวสองตัว
โอ้โหมาแล้วคุณผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยวก่อนโอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อนอด
เละเหี้ย เละเละ แกล้งเพื่อนกูอะเละมึงแกล้งเพื่อนกูใช่ไหม
โอ้โห
<laughs> ไขรัดกันเลยทีเดียว คลิปนี้แม่งแม่งไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละ
โดนแรดควิดนะ
แรดควินตายเฮ้ยไหนมันเอ้ยมันมันมีศพเสร็จด้วยเหรอ
เรายึด สมเสร็จมีดิไอ้นั่นไงไอ้ไทเพนอะไรสักอย่างอะสมเสร็จไปหาทำไมวะ
หาเสร็จดิ ไปยิงมันให้มันเสร็จ ไม่ใช่ละ
ยิงให้มันเสร็จเลยอะไอ้นี่หืดนะเนี่ย เดี๋ยวยึดค่ายกันดีกว่ายึดค่ายแล้วค่ายมันอยู่ไหนวะ นี่ ก่อนยึดค่ายแล้วไปเปิดเสาก่อนนะฮะ อ้าวไปเปิดเสา เสาไกลเหลือเกิน เอ่อเอ่อคุณก้อนครับกูนี่ไปไม่เป็นเลยครับ เดี๋ยวยึดค่ายตรงนี้ ตรงไหนดีวะก้อนเลือกดิ ไหนดี
อืม
นี้แล้วกันเอาค่ายเอาค่ายนี้แล้วกัน
อะไร ตรงไหนก็ได้ แล้วแต่เลยอะ เอาที่มึงสบายใจเลยอะ
กูสบายใจทุก ค่ายอะ
Fast travel to this location Kairat This calling King man Kairat is for the Open กูถือปืนของกูออกมาแล้ว เอางี้เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเล่นกูจะพากตามที่มึงทำกัน
โอเคได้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 
ไปที่ Bell Tower มึงไม่ได้ไปนี่หว่า กูวิ่งมาแล้ว กูวิ่งมาแล้ว วิ่งไปตามไอ้นั่น เจอช้าง เจอช้าง ทำอะไรดี ขี่แม่งเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห มาแล้ว กูขี่ช้าง กูไม่ตามหาช้างแล้ว กูไม่ใช่จาแล้ว จาโดนฟ้องมาแล้วตอนนี้
ใจเย็นเพื่อน เฮ้ยศัตรู
ตอนนี้จางโดนฟ้อง กูหาช้างคิวเจอแล้วเนี่ย กูไม่ใช่จา โอ้โห ศัตรู ยิงเปี้ยงเลย นี่ศัตรู ศัตรู เอาไง เอาไง ไอ้สัตว์ เอาไง เอาไง มึงกล้าเปล่าต่อหน้ากูไอ้สัตว์ ไม่ใช่ละ จังหวะนี้ จังหวะนี้ วิ่งขึ้นเขาแล้ว จังหวะนี้ โอ้โห จังหวะนี้ โอ้โห อีไกลเลย ขี้เกียจมาก มึงจัดการเองแล้วกัน
ทางลัดเลยแล้วกัน <laughs> เอาไงช้างช้างจะลงไปกูไหมสงสารช้างว่ะเดี๋ยวกูไปเองก็ได้วะ เมื่อไหร่มันจะถึงเนี่ย เอากูเจอหมูหมูวิ่งไล่ขวิดกูเฉยเลยกูทำอะไรผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมูเหรอ
หมูป่า หมูหมูป่า
ไหนไหนดิ โอเค
มึงขึ้นมาไม่ได้นะสิ
ต้นตีนอ่ะ
แล้วก็มาถึงที่นี่แล้วนะฮะ เราก็จะขึ้นไปเปิดเสาแล้วจังหวะนี้ แม่งเปิดเสาอะไรเป็นบันอะไรที่บั่นทอนปัญญามากฮะ หาทางไปไม่ได้นะ หมาป่าจะร้องโหยหวนทำไม คุณดากอนมีความคิดเห็นไงกับคลิปนี้ครับ
อะไรครับ ไม่มีสาระ
<laughs> หมายแล้วถ้าหมายถึงเกมเนี่ยครับ
อืม
เกมนี้คิดว่าไงครับ ควรจับจองเป็นเจ้าของไหมครับ
เกมนี้ก็ควรนะครับสำหรับคนที่ชอบ Open World แบบแท้จริงนะครับ ซึ่งผมก็ เรียกได้ว่าก็ชอบนะ Open World แต่ว่าไม่ได้ชอบ Open World แบบนี้ครับเข้าป่านู่นนี่นั่น ไม่มีจุดหมายที่แน่นอนเนี่ย
เฮ้ยจุดหมายแน่นอนมีนะ
มีแต่กูไม่ชอบไง
อ๋อโอเคไม่เป็นไรแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบครับ
ปัญหาคือกูจะไปไงต่อครับ
อืม
ไปไงต่อ ตรงนี้ไง กว่าจะไปยึดค่ายแต่ละค่ายมันลำบากเหลือเกิน กดเปิดไปหนึ่งที เข้ามา โอ้ มีอะไรบ้างครับ มี อ้าว ไอ พวกนี้จับคนไว้ในกรงเฉย ฮะ จะจูบกันเหรอ อ๋อ ผัก
หึ
<laughs> กูเห็นคนจะจูบกัน อ๋อ อันนี้น่าจะ น่าจะเล่าเถื่อนนะฮะ
แง่สิวะอยู่ในป่า
คน เออ ก้อน เกมเนี้ยเขาบอก อ้าว อ้าว ทำไมทำกันเงี้ย
อะไรวะ
กูซื้อปืนมา วันนี้เสกแจกฟรีเลย ไอ้ปืนกระบอก ไอ้ปืนกระบอก
ส้นตีน
ปืนกระบอกเนี้ย
sniper ด้วยสัตว์
โอ้ อะไรเนี่ย
sniper rifle
เออ ก้อนเกมนี้เขาบอก
ด้วย
real time อะ real time จริงๆนะเว้ย
ยังไงวะอ๋อตอนนี้ก็มืดมันก็มืด
มันมีวันหนึ่ง เปล่าเปล่าเปล่า คือตอนนั้นครับ ผมเดินมาเปิด
ฝนตก
มาเปิด มาเปิดเสาที่เสาหนึ่ง ผมเห็นคนวิดพื้น แล้วอีกคนหนึ่งก็เขากำลังถ่ายรูปเพื่อนวิดพื้นอยู่ ถ่าย ถ่ายคลิปอะ
อืม แล้วไปลงเฟซไอ้เหี้ย
ถ่ายคลิปเพื่อนวิดพื้น
ถ่ายคลิปเพื่อนไปลงยูไลท์ไอ้สัตว์
<laughs> ได้ข่าวว่าโดนปิดไปแล้ว แล้วก็เปิดใหม่ใช่ไหม
อืม
ก้อน เราจะบินไปหรือสไลด์ไปดี
สไลด์ไปดีครับรอเหี้ยอะไร
ไม่บินอ่ะ
ไม่บินเนี่ยครับ บินมันกากครับ
เอ้า
บินมันสำหรับผู้กากเลยไอ้ยกูกูพูดเล่นนะเว้ยเฮ้ยเอ้ยใครดูคลิปนี้แล้วมึง
กูสไลด์ <laughs> พูดเล่น
ผมพูดเล่นผมพูดเล่นผมพูดเล่น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันคือไม่ต้องห่วงครับ เวลามันดอกอะไอ้พวกกากอะไรเงี้ย กูโดนเต็มๆครับ ไม่ต้องห่วงฮะ set point
อ๋อ
ตรงนั้นนะฮะ
ไอ้เหี้ย
ตรงนั้นเราก็เห็นโอ้โห
จังหวะนี้ฮะ
เห็นอะไรวะ มันคืออะไรวะเนี่ย โอ้ เห็นพลพลธนู ก้อนครับ เตลดีไหม
เตลดีครับเตล
เตล เชี่ย
sniper ยิงแม่งให้หมดเลยฮะ
อู้ เดี๋ยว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  โอ้ เฮ้ย น้ำช้างนี่หว่า เอาสนุกกูเลย
ขึ้นขี่มันแล้วบุกไปเลยเพื่อน ขึ้นขี่เจ้าช้างนั่นแล้วบุกไปเลย
เดี๋ยวกด นิ่งๆสิเพื่อน มอท่าเหรอ ชิบหายแล้วเพื่อน <laughs> เดี๋ยวก่อน มันมาอีกแล้วเพื่อน มอท่า เดี๋ยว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  โอ้ มึงยิงกันไปเทศกาลเลย กูมาแล้วพร้อมกับก้านกล้วยของกู มึงเคยดูหรือเปล่า
อืม
ถึงมันจะไม่ใช่ตัวสีฟ้าก็ตาม แต่กูก็มาแล้วนะจ๊ะ Elephant สิเพื่อน นายเห็นไหมอะไรเลยเพื่อน เดี๋ยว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 ใจเย็นๆเพื่อน เออ กูจะตายห่าแล้วเพื่อนใจเย็น เดี๋ยวจะตายแล้วครับเพื่อนครับ เพื่อนกูอยู่ไหน เอ้า ช้างช่วยกูเฉย เป็นฉากจบที่สวยงาม เยี่ยมไปเลย ขอบคุณมากนะครับคุณช้างครับ ถ้าเราไม่ได้ถ้าเราไม่ได้คุณเนี่ยเราคงไม่รอดนะฮะ
ทำไมครับ ไม่เชื่อไอ้สัตว์ขี้โม้
เอ้า <laughs> มันเงียบ
ใช่ไหมคุณผู้ชม
มันเงียบๆไปแล้วมันก็กลับมาด่ากูเฉย อะไรวะ ฉีกแม่งเลย
ขี้โม้ไอ้สัตว์มึงอะ
อะไรอ่ะ เอาได้ skill
ขี้โม้ไงใช่ไหมคุณผู้ชม
skill <laughs> เชี่ยนี่ อ่า สี่ skill อ่ะ เอาทำอะไรดีวะ Ability เอาไว้ค่อยคิดทีหลังแล้วกัน เดี๋ยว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  อะไรเนี่ย แล้วทางเข้าบ้านกูอยู่ไหน ทางเข้าบ้านอยู่ไหน นี่กูเจอแล้ว ยึดค่ายเสร็จแล้วนะ My daughter daughter นี่คือใครวะ ก้อน daughter คือใครวะ
Daughter คือลูกสาว
ฮะ ลูกสาวโดน
Daughter คือแปลว่าลูกสาว
daughter โอเค
หรือเปล่าวะ
อ่าใช่
เออลูกสาว
โอเค ครบนะ ครบทุกอย่าง ไรเฟิลเอาไป โอเค อะไรนะ ลูกสาวคุณเป็นไรครับท่าน
ลูกสาวกูก็เป็นลูกสาวกูสิเว้น
ใครก็ได้ช่วยกูด้วย
แล้วมันก็โดน
ก็ว่างั้นนะ
แล้วมันก็โดนท่านยิง
I can help.
เดี๋ยวกูไปช่วยเอง
We need to act fast. The royal army came to our village and took our
พูดอะไรกูไม่รู้แต่กูไปละ
included. We fought them, but they overpowered us.
เจ้าชาละวัน เจ้าพร้อมจะไปกับข้าหรือไม่ อ้าว แม่งหันหน้าหนีเลย
จระเข้เหรอะ
ไม่ใช่อ่ะ กูเรียกช้างว่าชาละวัน
พ่อง
<laughs> ก็กัดกล้วยมันซ้ำอ่ะ ไปเถอะ ไปช่วยลูกสาวกันเถอะ ถ้าเป็นลูกชายเนี่ยกูไม่ช่วยตั้งนานแล้ว ดีนะเป็นลูกสาว
ไอเวน
<laughs> ลูกสาวครับ ลูกสาวอยู่ไหน อะไรเนี่ย shotgun นะ shotgun มาแทน snipe แล้วกันมา แปะ กระสงกระสุนเก็บให้หมด อ้าว มีครบแล้วนี่หว่า Kill the two commander with shotgun โอเคครับผม มี snipe หนึ่งคนนะ แล้วก็ต้องฆ่าไอ้สองตัวนี้ใช่ป่ะ โอเค
เฮ้ยมึงเดี๋ยวมึงเห็นถังแดงๆนั้นเปล่า ลองยิงมันทีนึงสิเพื่อน อย่ายิงให้เราดูหน่อย เฮ้ยไหนมึงบอกมึงจะทำตามที่กูบอกไงเร็ว ยิงให้กูดูหน่อย เฮ้ยไปเขาไปยิงใกล้ๆดิ
ทำไมวะไอ้ถังแค่นี้ทำอะไรกูได้วะ
เออตู้มเรียบร้อยเออเหี้ยเอ้าไม่ตายด้วย
รู้กันทั้งกองทัพเลย
ไอ้เหี้ย เดินหน้าแล้วฆ่ามันตามสไตล์ของนายเลยเพื่อน
วิ่งขึ้นมาสิวิ่งขึ้นมาสิวิ่งขึ้นมาสิ อะไรเรา อะไรเราเอาโอ้โห
ก็ตายคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวก็ตายนั่นไงนั่นไงนั่นไงเดี๋ยวเขาตายแน่นอนนะคุณผู้ชมนั่นไงนั่นไงเลือดเหลือแค่นั้นละเรียบร้อยไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้โห ฆ่ากูเลยดีกว่า
ไม่มีรอดครับคุณผู้ชมอ้าวทำไมเลือดมือเพิ่มมาอีกซอสหนึ่งวะ
อืมโดนกูนี่แหละ ระดับไหนแล้ว
ไอ้ปาระเบิดไปเลยนายมีระเบิดเรารู้
อืมเข้าไปฆ่าด้วย shotgun นะไอ้พวกเนี้ย
ทำไมครับ ทำไมอ่ะทำไมทำไมต้องฆ่าราชการเร็วมากเลยนาย
ข้อ
ปืนสั้นเนี่ยมันจะตายไหม
ก็มัน request มานะเพื่อน
เดี๋ยวมาครับ
อืมอืมอืม ตะกี้มึงทำอะไร ตายเถอะมึงโอเคครับตายแล้วเรียบร้อยนะฮะ search search ก่อน search หา ได้ dog tag มาอันหนึ่งนะฮะ dog tag อีกแล้วนะฮะ ถ่ายรูปปะ เออใช่ด้วย อืมถ่ายรูปเรียบร้อยครับภารกิจเสร็จสิ้นครับอ้าว อ้าว
ผู้หญิงเหรอมึงยิงผู้หญิงได้ยังไงเนี่ยไอเวน
ไม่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 มียิงผู้ชายไปแต่ผู้หญิงรอดไง
อ๋อดีละดีละ
<laughs> ดีแล้วผู้ชายปล่อยมันตายไปใช่ไหม
อืมผ่าน
แล้วผู้หญิงไปไหนอะคนที่กูไปช่วยหายไปไหนอะ อ้าวไม่มี
ระวัง
อ้าว
เราฝั่งตรงข้ามจับตัวไปแล้วมั้ง
อ๋อ อ๋อมันบอกว่าไอ้นี่นี่มันบอกว่าตายแล้วใช่ไหม
อืม
เอาเอาไอ้ไอ้พวกไอ้ไอ้จะด่ามึงยังไงดีไอ้ไอ้ไอ้เหี้ย มึงฆ่าผู้หญิงเหรอ มึงเป็นคนนี้มะ มึงฆ่าผู้หญิงเหรอ มึงฆ่าผู้หญิงใช่ไหม ไหนๆมึงก็ตายเดี๋ยวเผาศพให้เผาศพให้อืม
ยิงแม่งเลย เออยิงแม่งเลยนั่นแหละนั่นแหละ
แค้นล้วนๆ มึงมึงทำไร อือหือมึงฆ่า daughter แล้วกูจะจีบใครล่ะทีนี้
เอ้าเฮีย
สำหรับคลิปนี้นะฮะไม่รู้ทำอะไรต่อแล้วก็ขอลากันไปก่อน
อร่อยจริง
ก็ก็ขออร่อยกันไปก่อนฮะ
อร่อยจริงๆกับเซี่ยงไฮ้นะฮะ
ก็คลิปนี้ขอลากันไปก่อน
ห้าบาทนะฮะ
ขอลากันไปก่อนนะฮะ
สำหรับเซี่ยงไฮ้นะถ้าเราอยากให้เรา ลงโฆษณาให้ติดต่อเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งสี่สี่เก้าเจ็ดสี่เจ็ดนะฮะสำหรับเซี่ยงไฮ้นะครับผมกำลังกินของคุณอยู่นะฮะ
ก็ ไอ้เหี้ยนี่โคตรบังคับเลยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่รู้ทำอะไรก็ขอลากันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราปิดรายการตรงนี้เราเขาเขาจะหาว่าเราไปลอกใครมาใช่ไหมเดี๋ยว
อืม อืม
นั่นเอาเป็นว่า
ไปเจอกันที่อื่น
ปิดรายการยังไงดีวะปิดรายการยังไงดีคิดไม่ออกเดี๋ยว
เผาตัวเองหน่อย
คิดแล้วใช่ไหมคิดจากส่วนสมองใช่ไหม
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
เอาไงตายไงดี เอางี้ดีกว่าก้อนมาทากันเดี๋ยวถ้ากูยิงไอ้เนี่ยขึ้นฟ้ากูจะโดนมันเผาตายไหม
โดนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเดี๋ยวเดี๋ยวชีต้าชีต้า
เออเออมึงปิดมึงปิดอย่างนั้นแหละปิดปิดเลยปิดคลิปเลย
ชี ชีต้ากูชีต้า
โอเควันนี้ขอลาไปก่อนนะ
วัด
สวัสดีฮะ
หวัดหวัดหวัดไม่ดีครับท่านผู้ชมครับอย่าเป็นหวัดนะบ๊ายบาย